พระคาถาหลวงปู่โอภาสีพระคาถาบทนี้ผู้ใดมันสวดเป็นประจำจะบังเกิดเป็นเมตตามหานิยมประเสริฐนักป้องกันอันตรายทั้งปวงศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักท่องนมโมสามจบนมโมตัสสะภะคะวะโตอารหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนมโมตัสสะ ะคะวัโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะะคะวัโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะอิติสุขโตอระหังพุทธโธนะโมพุทธายะปะทะวีคงคาพระภุมมะเทวาขมามิหังอิติสุขโตอระหังพุทธโธ นะโมพุทธายะปทวีคงคาพระภุมมะเทวาขมามีหังอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปทวีคงคาพระภุมมะเทวาขมามีหังอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ ป oui ka, um hai, desse, ัทว e ีคงคาพระภุมมะเทวาขมามีหังอิติสุขโตอระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภุมมะเทวาขมามีหังอิติสุขโตอระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคา พระภุมะเทวาขมามีหังอิติสุขโตอระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภุมะเทวาขมามีหังอิติสุขโตอระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภุมะเทวา ขมามิหังอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโม,มพุทธายะปะทวีคงคาพระภุม,มะเทวาขมามิหังอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโม,มพุทธายะปะทวีคงคาพระภุมะเทวาขมามิหัง อิติสุขโตอระหังพุทธโธนะโมพุทธายะปะทวีคงคาพระภุม,มะเทวาขะมามิหังอิติสุขโตอระหังพุทธโธนะโมพุทธายะปะทวีคงคาพระภุม,มะเทวาขามามิหังอิติสุขโต อรหังพ e ุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภุมมะเทวาขมามิหังอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภุมมะเทวาขมามิหังอิติสุขโตอรหังพุทโธ นะโมพุทธ,ธายะปะทะวีควงคาพระภุมมะเทวาขามามีหังอิติสุขโตอรหังพุทธโธนะโมพุทธ,ธายะปะทะวีควงคาพระภุมมะเทวาขามามีหังอิติสุขโตอรหังพุทธโธนะโมพุทธายะ ปัทวีคงคาพระภุมมะเทวาขมามิหังอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภุมมะเทวาขมามิหัง <Champions> อิติสุขโตอรหังพุโทโธนะโมพุทธายะปัทว <vs> ีคงคา พระภุมะเทวาขมามิหังอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภุมะเทวาขมามิหังอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภุมะเทวา ขมามิหังอิติสุขโตรอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปะทวีคงคาพระพุม,มะเทวาขมามิหังอิติสุขโตรอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปะทวีคงคาพระภุม,มะเทวาขมามิหัง อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปะทวีคงคาพระภุมะเทวาขมามิหัง <Darwin> อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปะทวีคงคาพระภุมะเทวาขมามิหังอิติสุขโต อรหังพุทธโ,ทนโทธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภุมะมเทวาขะมามิหังอิติสุขโตอรหังพุทธโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภุมะเทวาขะมามิหังอิติสุขโตอรหังพุทโธ นะโมพุทธายะปะทวีคงคาพระภุมมะเทวาขะมามิหังอิติสุขโตอรหังพุทโธ takiego. นะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภุมมะเทวาขะมามิหังอิติสุขโตอรหังพุทโธ اء, นะโมพุทธายะ ปทวีคงคาพระภุมมะเทวาขมามิหัง